สวัสดีและทักทายกันจ้า วันนี้ Ramida ก็ มีโอกาสดีๆนะจ๊ะ จะหัดฝึกขับโดรนนะจ๊ะ เพราะว่าหลังจากไปรับ สุดหล่อมาแล้วก็ครูก็ติวมาดีค่ะ แต่ความจำไม่ค่อยดีจ้ะ อยู่กับคุณครูก็คุณครูสอนดีมากเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังก็จะหัด ขับเองนะจ๊ะ ค่อยๆเรียนรู้กัน เลี้ยวค่อยๆเรียนรู้กันดูทิศทางจ้ะ ก็ยังมือใหม่แค่วันเดียวค่ะ <laughs> ฝึกหัดขับ ฝึกหัดเลี้ยวจ้ะ ตอนนี้กำลังฝึกหัดดูทิศทางของโดรนจ้ะ ก็ยังไม่คล่องนะจ๊ะ สองวันเองจ้ะ ไม่มีเวลาไปหาคุณครูจ้ะ คุณครูอยู่ไกลมากจ้ะ ครูติวมาดีแต่แต่นักเรียนสมองไม่จำจ้ะ เดี๋ยวเราก็ มาหัดขับโดรนกันนะคะ ตากล้องก็เก่งมากจ้ะ จับภาพโดรนไม่ได้เลยจ้ะ โดรนวิ่งไว <laughs> ตากล้องก็ต้องจำใจจ้ะ มองไม่เห็นเลยจ้ะ มือใหม่หัดขับนะจ๊ะ ก็เรียนรู้ไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปจ้ะ ตอนนี้ก็หัดบินก่อนจ้ะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเป็นกิจลักษณะนะจ๊ะ มาพาเพื่อนๆมาชมฝีมือการ บินนะจ๊ะ นักบินมือใหม่จ้ะ ก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งจ้ะ กว่าจะบินคล่องนะจ๊ะ วิธีการเลี้ยว วิธีการถ่ายรูป แล้วก็หลายอย่างจ้ะที่เรายังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจ้ะ เพราะว่า ถ้าเกิดบินไปที่อื่นไกลเกินไป เดี๋ยวจะหาโดรนไม่เจอนะจ๊ะ <laughs> ต้องระวังทุกสถานการณ์จ้ะ ก็ตอนนี้ก็ยังสับสนนะจ๊ะ ตากล้องก็หมุนกล้องไวเหลือเกินจ้ะ <laughs> ก็ได้เรียนรู้แล้วก็สนุกสนานไปกับการขับขี่แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวจ้ะ ก็พยายามให้ถึงที่สุดเลยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นภาพที่ไปฝึกกับคุณครูมานะจ๊ะ คุณครูอยู่อารันดาวจ้ะ เป็นภาพที่สวยมากๆเลยจ้ะ คุณครูอยู่ใกล้ก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็วิธีการสอน การถ่ายภาพแล้วก็การเลื่อนดูภาพจ้ะ ตอนนี้ก็ยังฝึกหัดอยู่นะจ๊ะ พอออกห่างครูแล้วก็จำไม่ได้จ้ะ <laughs> ต้องใช้เวลาอีกเยอะจ้ะกว่าจะได้เรียนรู้ ค่อยๆฝึกค่อยๆไปจ้ะ ตรงนี้ก็เป็น เมืองของอารันดาวนะจ๊ะ สวยงามมากจ้ะวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลย ดูตะวัน ยามเย็นนะจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะ งดงามมากเลย ก็สอนการวิธีจับกล้องนะจ๊ะ การเลื่อนกล้อง ก็ถือโอกาสนำภาพบรรยากาศสวยๆ ตะวันยามเย็นมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ก็แสงสวยงามมากเลยจ้า กับวิวทิวทัศน์ของเมืองอารันดาวนะจ๊ะ เป็นภาพมุมสูงจ้ะ สวยงามมากๆเลยจ้า ตรงนี้ก็เป็นการลงจอดจ้ะ ลงยังไงให้ตรงจุดนะจ๊ะ จอดเอง แต่โดรนตัวนี้ก็สามารถกลับเองได้จอดเองได้ แต่เรายังไม่ใช้จ้ะ เราจะพยายามเรียนรู้วิธีการจอดการลงให้แม่นก่อนจ้ะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ Ramida ก็ยังเป็น ตอนนี้กำลังมือใหม่ได้ครึ่งวันนะจ๊ะ <laughs> ได้มาสดๆร้อนๆเลยจ้ะ ครูติวเข้มมากเลยจ้ะ เรียนรู้วิธีการลงจอดจ้ะ อยู่กับคุณครูก็ยังลงจอดได้นะจ๊ะ ชำนาญเพราะครูอยู่ข้างๆติวเข้มมากจ้ะ พอหลังจากกลับบ้านแล้วยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ แต่ก็ยังคงต้องเรียนรู้ต่อไปจ้ะ เพื่อความชำนาญการบินนะจ๊ะ